Clinic Stop Loss and Take Profit Season 2 ปูพื้นฐานการลงทุนให้แน่น เพื่อจับสัญญาณซื้อสัญญาณขายให้แม่นยำ ด้วยหลักสูตรการวิเคราะห์กราฟเชิงเทคนิคขั้นพื้นฐาน Technical analysis ติวเข้มไปกับทีมนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ ณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ หรือพี่เปียก แมงเม่าสำราญ และธีรศักดิ์ ธนวรากุล จะเล่นหุ้นเก่งต้องรู้จัก Money Management พร้อมฝึกฝนจิตวิทยาการลงทุน ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากเซียนหุ้นผู้มั่งคั่งและมากประสบการณ์ เซียนหุ้นพันล้าน เคน โสรัตน์ วณิชวรากิจ และเซียนแพท ภาววิทย์ กลิ่นประทุม เจ้าของผลงาน เบสเซลเลอร์ แกะรอยหยักสมอง รวยหุ้นหมื่นล้าน Clinic Stop Loss and Take Profit Season 2 เจาะลึกการวิเคราะห์ทางเทคนิค Technical Analysis วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ สำรองที่นั่งจำกัดเพียง สองร้อย ท่าน ค่าเข้าร่วมสัมมนา สามพันห้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งด่วนวันนี้ โทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อ สาม